ทางโน้น
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ วันนี้ก็มาหยอดปุ๋ยมันมาหยอดปุ๋ยมัน นะคะ มาเพื่อนๆมาช่วยกันหยอด นี่พนักงานหยอดปุ๋ย นะคะ ตัวเองไม่มีปัญญาอ้วกตั้งแต่เมื่อคืน เช้านี้ยังอ้วกอยู่เลย
แพ้วัคซีนเหรอ
แพ้วัคซีน
เนี่ยดินแตกมาอยู่มายี่แล้วสิโสม
อ้าวนั่นแหละนั่นแหละ คนมันจะมีเนื้อคู่ <laughs> แท้ๆล่ะปีนี้ ค่ะ ตอนนี้ก็พาเพื่อนๆมาหยอดปุ๋ยนะคะ มันสวยงามมากเลยค่ะ ปีนี้นะคะ มันสวยได้ดั่งใจ ได้ดั่งใจมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ใช้ปุ๋ย 2133 นะคะ 2133 เพื่อเร่งรากนะคะ
ลูกเท่าไหร่พี่สม
ลูกละ700
เอ๊ะหนูจะไปซื้อสัก
<laughs>
กี่ลูกดีวะ8 ไร่
8 ไร่ก็ประมาณ6 ลูกอะ
ประมาณนั้นแหละ มีตังค์เปล่า
ตังค์อะมีเยอะแยะเอาออกมาใช้บ้าง อย่าให้มันฝังดินเหมือนพี่นะ <laughs> พี่ฝังดินหมดเลยเห็นไหมเนี่ย <laughs> นะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมันปีนี้สวยงามสวยงามนะคะ
มันไม่ได้สวยมาก
สวยมากสวยมาก คนหยอดปุ๋ยก็ยังบอกมันปีนี้สวยมาก โอเคมาก ถ้าเกิดภาพมันสั่นๆก็ขออภัยนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นเลย ไม่ได้เอาไม้มาเลย เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาค่ะ มาหยอดปุ๋ยกันนะคะ ตัวเองหมดแรงค่ะ หมดแรง ไม่สามารถเลย <laughs> อาเจียนตั้งแต่เมื่อคืน ตอนประมาณสักเที่ยงคืน เช้านี้ยังมาต่ออีก หมดไส้หมด <coughs> หยอดปุ๋ยมัน หยอดปุ๋ยมัน ปีนี้มันสวย สวยมาก สวยมาก คนหยอดก็บอกว่า ปลูกวันเดียวกับของเขาแต่ ของเขากับ มันไม่พุ่งอะค่ะของเขา แต่ของสมสมก็โอเคมากๆเลยอะค่ะ สูงแค่คอสมสมแล้วเนี่ย เริ่มมีหญ้าบ้างนะคะเดี๋ยวพอเธอได้ปุ๋ยนะคะเดี๋ยวพอเธอได้ปุ๋ย เดี๋ยวเธอจะพุ่งมากกว่านี้ค่ะหญ้า แต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวสมก็ให้ หมอมาจัดการ นะคะ สมก็เดินดูทั่วๆไร่แล้วถ้าเกิดมีหญ้าเยอะเกินไปสมก็จะ เรียกหมอเรียกหมอ นะคะ เนี่ยค่ะสมจะถ่ายไม่ถึงอยู่แล้วเห็นไหมมันสูงเท่าแค่คอแล้วอะค่ะ3 เดือนค่ะ3 เดือน มันแปลงนี้3 เดือนค่ะ <coughs> โอ้ย จะมาคลื่นไส้แท้ไม่มีอะไรจะออกแล้ว เห็นไหมคะเพื่อนๆมันสวยงามมากนะคะ แต่สมสมจะเดินเข้าไปลึกกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะค่ะเพราะใบมันมีน้ำค้างเต็มไปหมด ก็พาเพื่อนๆมาดูนะคะ
ไลฟ์สดเลยเหรอ
ไลฟ์สดไลฟ์สด
แตกระแหงเลยนะ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะสวยไหมล่ะ เพื่อนๆดูพระอาทิตย์ยามเช้า มองเห็นไหมคะ พระอาทิตย์แบบนี้มันสวยนะคะ <laughs> มันไม่ร้อนแรงดี ชั่วโมงเดียวก็เสร็จแล้วมั้ง3 คนเหรอ ลูกเท่าไหร่อ่ะ ลูกเท่าไหร่อ่ะ อ๋อเหรอโอเค โอเคโอเคไม่มีปัญหา เดี๋ยวจ่ายตังค์เลย
รอแป๊บนี้เดี๋ยวฝนก็ตก
เมื่อคืนนี้มันก็ตก
โอ้ไม่แรง
แต่ก็พอทำให้ดินเปียกกันแหละก็พอดีอ่ะก็หยอดปุ๋ย โอเคค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะพาเพื่อนๆมาหยอดปุ๋ยค่ะสวัสดีนะคะ